คุณโชคดีได้ตังค์ฟรีจาก TikTok ด้วยนะคะเขาให้โบนัสมากถึง เจ็ดพัน บาทเลยทีเดียวแล้วค่ะ จิ้มชิป ว้าว ได้ถึง เจ็ดพัน บาทเลยละค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ถึง สิบ คนเลยนะ คนละ เจ็ดร้อย บาทเขาว่าจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้โพสต์นะคะสำหรับมือใหม่ดูคลิปนี้โค้ชวันจะพาไปติดตั้งแอป TikTok ค่ะ เชิญเลยค่ะ มาที่ Google นะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า TikTok นะ อ่าแล้วก็ติดตั้งเลยค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ที่สัญญาณเน็ตนะคะ จะช้าหรือเร็วของแต่ละคนนะ เปิดเลยค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเลือกจุดยืนของเรานะ อันนี้เขาจะสอนวิธีการเล่น TikTok นะ ก็เลื่อนเลื่อนขึ้นไป เริ่มดูเลยนะคะ นี่เขาก็จะพามาที่หน้า TikTok นะคะ ก็ sign in ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่เขาให้เลือกวิธีการ sign in TikTok ของเรานะ จะใช้เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลหรือ Facebook ไลน์ ก็ได้นะคะ แนะนำให้ใช้อีเมลนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเปลี่ยนกันนะ อีเมลอย่างมากก็แค่ลืมรหัส เดี๋ยวเราก็กู้คืนรหัสได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เราก็ต้องมาแก้ไขตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราใช้เบอร์โทรนะคะอ่า จิ้มเข้าไปเลยค่ะนะคะ ตรงนี้จะใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้รหัสเขาจะส่งไปที่เมลของเรานะ เอารหัสนั้นมาใส่ตรงนี้นะคะ อนุญาตค่ะ เขาก็จะพามาที่หน้า TikTok แล้วนะ ตรงนี้ให้เพิ่มเพื่อนนะคะ จิ้มที่รูปโปรไฟล์รูปคนนะคะ มาแก้ไขโปรไฟล์กันค่ะ เราจะมาเปลี่ยนรูปภาพนะ รูปภาพของเราเราเตรียมรูปภาพไว้แล้วนะ จิ้มไปที่รูปกล้องเลยค่ะ ก็เลือกจากแกลเลอรี่ค่ะ อนุญาตค่ะ เลือกภาพที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ จิ้มเลย ยืนยันค่ะ ตรงนี้เราปรับเลื่อนได้นะ ให้มันอยู่มุมที่เราต้องการได้ แล้วก็บันทึกค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อของเรานะ ตรงนี้ชื่อต้องให้ชัดเจนจำง่ายนะคะ เนี่ยจะเป็นโค้ชวันปั้นแบรนด์ Online ค่ะ ก็บันทึกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ชื่อผู้ใช้งานจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งชื่อผู้ใช้งาน นี่ก็มาใส่ประวัติย่อค่ะ ประวัติย่อก็คือการสร้างตัวตนของเราว่าเวลาใครจะติดตามเราเขาจะมาดูประวัติย่อ จะอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็มีบัญชี TikTok ใช้แล้วค่ะ